เมวะอิโตทินังเปตานะอุปกัปปติชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถากุศลบุญติสันตราสีอนีนามิมาคชาปิภานาบุญนานิไปหายังเทวบุตรเทวดาพยาอินพยาพรหมพยายมราชพุทธนาคน้ำปรมัยไอสวนและนางนาคไทยแม่ธรณีสรีโกจะมาได้ในหนังสือสามสิบสองตน ตนตรวจบุญและตนตรวจบาปตนตั้งถึงจากนาญาติไม้ทานทั้งท้าวเวสสุวรรณและท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทั้งพยานเป็นเจ้าที่อยู่บนชั้นฟ้าจงไหว้นามโมทนาที่มุลทัตาโยมทารริน กระแสโทพร้อมทั้ง โยมธาราพัฒน์ชุ่มศรีดา และโยมพัชรพรชุ่มศรีดานั่นและ นางนภัสดาภาคอัมพร และน้ำนำมานั้นจงจะมีเพียงแต่ดิริสเปสตา เวราหุนตุบันนี้มุตถาภุคาจะแบกุศลผลบุญนี้ไปหาอย่างสัพเพสตาและเจ้ากรรมนายเวรของท่านทั้งหลายที่ได้เอ่ยชื่อมานี้ที่ที่ได้อาฆาตหมายมันก็ดีที่บ่ได้อาฆาตหมายมันก็ดีก็ขอให้ท่านได้รับรู้และอนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลในวันนี้และประสิทธิ์ประสาทพรให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์ทั้งหลายก็ให้หายไปมีแต่ความสวัสดีมีชัยด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิดสัพพีติโยวัชันตุ